โย่สวัสดีทุกคน วันนี้เราอยู่กับ map จับสัตว์เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้มันมี map พี่เข้ามาพี่ก็เจอ map ฮาโลวีนเลยอะมีเทศกาลฮาโลวีนเหรอวันเนี้ยแล้วมันทำยังไงอะ ต้องทำยังไงอะ ไม่รู้อะพี่ทำไม่เป็นอะ อุ้ยอะไรแป๊บๆ อีเวนต์เนาะ เนี่ยพี่เจอวิธีแล้วพี่เจอวิธีไป map ทะเลแล้ว map น้ำแข็งอะ นี่มันต้องเข้าไปตรง map นี่พี่ซื้อไปแล้ว map เนี้ยแต่ตังค์พี่ไม่พอดิ2 ล้านอะ map น้ำอะ เราไป map หิมะกันก่อนแล้วกัน เอาสิงโตไปเหมือนเดิม ลุย ไป เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ โอ้วิ่งไม่ทันมันเลยอะ โอ้ยมาหนึ่งงับตูดหนึ่งตัวแล้วไปเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ โอ้โหมาลายเยอะเหมือนกันนะเนี่ยตอนเนี้ย เอ๊บ โอ้โหไม่ทันน่ะ ไปเลยสิงโต เอ๊บ โอ้วิ่งไปวิ่งไป เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ นั่นไงข้างหน้า ข้างหน้าแมปหิมะ อุ้ยหมอกหมอกมาหมอกมา เอ๊บเอ๊บ เอ๊บ อุ้ยกวางเรนเดียร์ เอากระทิงนี้ก่อนแล้วกัน เอ๊บ จับมันก่อน นี่มันคือตัวอะไรอ่ะมันใช่กระทิงไหมเนี่ย ไป เอ๊บเอ๊บเอ๊บ เอ๊บ เอ๊บ นี่กวางเรนเดียร์ได้แล้วหนึ่งตัว อุ้ยข้างหน้านกเพนกวิน ทันไหม ไป อุ้ยผิดตัว อุ้ยได้แล้วเพนกวิน เพนกวินอย่างซิ่งอ่ะดูดิ เท่จัด โอ้แต่มันจับนานเหมือนกันนะเนี่ย โอ้แต่เพนกวินมาสไลด์เร็วมาก อุ้ยมีขาวมีขาว ผมไม่ทัน เราต้องหาหมีขาวตัวต่อไปแล้ว เฮ้ย โอ้ยเกือบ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  ไปจ้า ตอนแรกพี่ก็ว่าทำไมแมปอื่นมันมองไม่เห็นเรายังไม่ได้ซื้อแมปไง อุ้ย อะไรอะฮาโลวีนเหรอ อุ้ยตัวอะไร จับไปตัวนี้ก่อนละกันเฮ้ย มีข่าวไว้ที่หลังก่อนเราจับแบบนี้ก่อน อุ้ยอย่างเท่อะมังกรเหรอ ไปเฮ้บเฮ้บ เฮ้บโหมีหลายตัวมากเลยอะ โหมีผีด้วย แล้วเราจะจับตัวอื่นได้ไหมเนี่ย มันนานมาก โอ้ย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  หนีหนีเฮ้ย มันมีผีอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย แต่ไม่น่าทันปะ ไม่ทันอ่ะ มันหายก่อน เฮ้ยตัวนี้เท่มาก มันมีลูกน้องอีกตัวหนึ่งแล้วน่ะข้างๆเราอ่ะ ไป เฮ้บเฮ้บเฮ้บ ใกล้จะได้แล้ว เฮ้บได้แล้ว โหตอนนี้เราได้ ปีศาจตัวนี้มาเป็นของเราแล้ว มันทำอะไรได้มั่งเนี่ยปีศาจเรา เฮ้บ จะโดนเสือกินไหมเนี่ยอุ้ย โอ้มันหลบได้อุ้ย เฮ้ยอุ้ย โดนไปหนึ่งที เฮ้บเฮ้บ เจออีกทีนึง ไป เฮ้ยระวังระวัง ไปจ้า ฮาโลวีนอีกรอบอ่ะเนี่ย เฮ้ยโดดหาผีกันปึ๊บ เป็นไงล่ะ เกือบไม่ทัน เฮ้ยตัวนี้มันเล็กมากค้างคาว เราต้องจับให้หมดนะเนี่ยรอบนี้อุ้ย ไปเฮ้บ เฮ้บ เฮ้บ อุ้ย นกฮูกเหรอข้างหน้า เอาค้างคาวก่อนแล้วกันเฮ้บ โอ้โหเกือบ โอ้แต่ค้างคาวจับง่ายอยู่ค้างคาวอ่ะ ไปเฮ้บ เฮ้บ เฮ้บ โห อุ้ยมันบินฝั่งหนูนะมันไม่ทัน อุ้ยโตไหมเนี่ย ไปนกฮูกก่อนเฮ้ย อุ้ยเกือบ โอ้โหไวมาก เฮ้บเฮ้บเฮ้บ โอ้ยแมงมุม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  ผมไม่ทันแล้ว ทันปะ เฮ้ย จับแมงมุมอีกตัว ไปจ้าอุ้ย 3,000 เมตรแล้วเนี่ยไวมาก เฮ้ย แต่ตัวปีศาจนะมันไม่มีอะเนาะ มันมารอบเดียวแล้วมันก็หายไปเลยอะ โอ้ยไปเฮ้บเฮ้บ เฮ้บโอ้ยโดนเสือกัด เกือบ เฮ้บ เฮ้บ อุ้ย ไปเฮ้บ โอ้ยแต่แมงมุมมันก็วิ่งไวเหมือนกันนะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เกือบ แต่แมปนี้มันปิงเยอะนะบางรอบอะ มันจะวาร์ปเลยอะ ดูดิ มันวาร์ปปะเนี่ย แล้วมันไวมากอะ โอ้ไปจ้า เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย ขี่งู จับ ค้างคาวเหรอ อุ้ยนกฟีนิกซ์ เฮ้ยอุ้ย มาจากไหนเนี่ย อุ้ยแล้วนกฟีนิกซ์ด้วย อย่านะ อุ้ย จะรอดไหมเนี่ย เฮ้ย โอ้ยได้ฟีนิกซ์มาตัวหนึ่ง เอาให้ได้เว้ย เฮ้ย โอ้ยหนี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  เราจะได้ไหม มันจับนานมากอันเนี้ย ดูดิอย่างเท่เลยอะถ้าเราได้มานะ เฮ้ย อย่านะ อย่า ไปจ้า อย่างเท่อะได้ฟีนิกซ์มาตัวหนึ่ง ยังไม่ได้ดิต้องมาลุ้นอีกเนี่ยว่าจับได้ไหม อย่าชนพอตอนเนี้ย เฮ้บเฮ้บเฮ้บ อีกนิดเดียว เฮ้ย นิดเดียว เฮ้ยรอดไปเนี่ย ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่หุ้ย อะไรอะ ฟักทองเหรอ หุ้ย อย่าบอกนะ โอ้ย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 มันแรงเกิน เฮ้ย โอ้ยเกือบ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ไม่นะ เฮ้บ เฮ้บ เราจะได้แล้ว เฮ้ยได้ไหม นิดเดียว สวย เฮ้ยได้แล้ว วู้ฮู้ได้แล้วเว้ย เฮ้ย เฮ้ยมีอีกตัวนึงมีอีกตัวนึงข้างหน้า เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยจะตายจะตาย โหว่าเสียวมาก เฮ้บเฮ้บ โอ้ยนิดเดียว เกือบตายอะเมื่อกี้ เดี๋ยว ฟีนิกซ์อันนี้ก่อนจับเสร็จก่อน ไป โอ้รอบนี้เราได้เยอะจัดเลยอะหลายตัวมาก มันมาได้ไงไม่รู้เนาะ ฟีนิกซ์เนี่ยอยู่ดีก็โผล่มา เฮ้ยกระทิง ลบ เฮ้ย โอ้ยมาจ้าได้แล้วตัวหนึ่ง มันคือตัวอะไรมีเขาด้วย ยูนิคอร์นแบบน้ำป่ะ มันเป็นปลายูนิคอร์นป่ะ มีเขาเหมือนกัน เฮ้ย ไป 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 เฮ้ย เฮ้ย เกือบลบ ลบ ล็อกลบล็อกลบฮึบ รอดแล้วจ้า เออโอ้ยเกือบ มาลาย จับตัวนี้ก่อนตัวนี้เรายังไม่ได้ค้างคาวเหรอ ไป โอ้ยได้หลายตัวได้ครบแล้วมั้งเนี่ย ไอสัตว์แปลกๆนี่มันหาจากไหนอ่ะ อยากได้ไอพวกสัตว์แบบหายากหายากอ่ะ เฮ้ยอันนี้คือตัวอะไรอ่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย โอ้ฮาโลวีนอีกแล้ว โอ้เป็นหมื่นเมตรเหรอเนี่ย โอ้ยได้นกฮูก วู้ฮู้ วู้ฮู้ อุ้ย โอ้ตายเลย